ทีนี้ขอพูดเรื่องสมาธิสักนิดหนึ่ง สำหรับท่านครูบาอาจารย์ หรือว่าญาติโยมที่ใหม่ บางท่านบางคนนี่ ยังไม่เคยมาประพฤติมาปฏิบัติ พอมาปฏิบัติธรรมก็ไม่รู้จะทำอย่างไร พอเห็นเพื่อนนั่งก็มานั่งกับเพื่อน บางครั้งก็สับประงกสับประงากเหงานอนแน่หลับไปแน่ เบิ่งทางหลังผุ่นบ่แม่นกรรมฐานยาวแน่อยู่บ่ หรือว่าอยู่ทางหลังกับหมู่นั่งสมาธิเฮาก็นอนสมาธิบ่เป็นหยังดอกบ่มีไผเห็นดอกอยู่ทางหลังเพิ่นว่า ว่าแต่นอนสมาธิมันบ่แม่นแต่นอนสมาธิมันก็หลับสมาธิเลยซั่นตัว ทีนี้เรามาทำความเข้าใจเรื่องสมาธิสักนิดหนึ่ง เพื่อที่จะเป็นพื้นฐาน ในการปฏิบัติธรรมในการที่เราจะอยู่ร่วมกัน จนถึงวันสุดท้าย สมาธิเนี่ยเป็นอุบายอย่างหนึ่ง ในการทำให้จิตใจเราสงบ เมื่อจิตใจเราสงบเราจะสามารถนำความสงบเหล่านี้เนี่ย ไปบำเพ็ญไปประพฤติไปปฏิบัติให้เกิดสติปัญญา แต่ว่าทำอย่างไร จะให้จิตนี้สงบ ให้จิตนี้ระงับลง ให้เราได้พบความสุขจากการประพฤติจากการปฏิบัติ ท่านที่ประพฤติปฏิบัติใหม่ๆเนี่ย บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจ ทีนี้ขอพูดถึงพื้นฐาน ในการปฏิบัติ เพราะสังเกตเห็นครูบาอาจารย์บางท่านเนี่ย แม้แต่การนั่งสมาธิเนี่ย ก็ยังนั่งไม่ถูก พอเรานั่งปุ๊บบางคนก็เอาแบบตามสบาย พอนั่งก็นั่งธรรมดาพอนั่งไปนั่งมาทีนี้ เราก็หลับ พอนั่งไปตัว งองอหน่อยงอไปงอมามันก็หลับเลย ทีนี้เรามาพูดถึงพื้นฐานในการทำสมาธิก่อน เอาเริ่มตั้งแต่ท่านั่งเลย สังเกตบางท่านเนี่ย การนั่งก็สง่าผ่าเผย ดูแล้วก็สง่างาม ไม่ใช่เรานั่งตัวขดๆเรานั่งตัวตรงๆ อุชุงกายัง ตั้งกายให้ตรง แล้วก็ดำรงสติให้มั่น พอเรานั่งสมาธิเนี่ยท่านบอกว่าเราต้องเตรียมพื้นฐานอยู่3ประการ หนึ่งคือเตรียมสถานที่ พอเตรียมสถานที่ในที่นั่งเหมือนกับคุณยายที่นั่งเนี่ย เวลาเราจะนั่งเราต้องดูที่ก่อน โมเมนต์เป็นนั่งมองได้มันสิเอ็นไปทางหลัง ไปเบิ่งมองได้ที่มันโน่นไปทางหน้าไปนั่งนั่งไปนั่งมามันก็ ตอดเงาไปทางหน้ามันก็พอไข่อยู่ได้ บัดมันหงายไปทางหลังนี่ที หงายไปทางหลังมันก็ทวนลงทางหลังถึงตัวคันมองใดมันบ่เรียบบ่ราบเสมอกัน ให้เราเตรียมสถานที่ในการนั่งดีๆ เมื่อที่เหมาะแล้วเราก็มาเตรียมกายทีนี้ พอเตรียมกายเราม้วนขาเข้ามาโดยรอบ อุชุงกายยังตั้งกายให้ตรงๆสังเกตคนที่นั่งตัวตรงๆนี่ ถ้าหลับก็หลับไม่นาน ถ้าง่วงก็ง่วงไม่นาน พอง่วงไม่นานทีนี้เราก็สามารถที่จะรักษาจิตประคองจิตให้เราแจ่มใสได้ ให้เรานั่งตัวตรงๆยืดขึ้น แล้วก็ม้วนขาเข้ามา ให้สติหล่อเลี้ยงจิตใจ ในการนั่งเราต้องดูที่พื้นฐานก่อน นั่งตัวตรงๆให้สง่าผ่าเผย ทีนี้เตรียมจิตทีนี้ เวลาเรานั่งตัวตรง เราก็มาดูที่จิตใจเรา ในส่วนของครูบาอาจารย์ท่านจะเน้นที่อานาปานสติ คือมีสติ ระลึกรู้ในลมหายใจเข้าออก ให้เรากำหนดสติรู้ในลมหายใจเข้า หายใจออก ถ้าเรามีสติจดจ่อกับลมหายใจ สติเราจะกล้าแข็งกายสังขารเราจะค่อยระงับระงับลง ทีนี้ในส่วนของอานาปานสตินี่ การมีสติระลึกรู้ในลมหายใจ ก็มีหลายอย่าง ในส่วนของการที่เราจะเอาจิตเราเนี่ยไปจับตรงไหน ท่านมีตั้งแต่ผุสนา ถาปนา เราจะตั้ง สติไว้อย่างไรในลมหายใจ เราจะจับ ในส่วนของผัสสะ คือในส่วนของกระทบอย่างไร ในการที่จิตเราจะไปจับในส่วนของลมหายใจกระทบ กับจุดใดจุดหนึ่ง ให้เรารู้จักปรับ ลมหายใจ ทีนี้ในส่วนของครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำท่านอบรม ท่านมีเทคนิค ไม่ใช่เทคนิคของท่านแต่เป็นเทคนิคของพุทธเจ้า เวลาเรานั่งสมาธิเนี่ย ถ้าเราไม่อยากจะง่วงถ้าเราไม่อยากง่วงนอนอยากให้มีจิตแจ่มใส ได้พบความสุขจากการทำสมาธิเนี่ย เมื่อเรานั่งตัวตรงๆปุ๊บเนี่ย ทีนี้เรามาจับลมหายใจ และกำหนดลมหายใจ ท่านบอกว่าเริ่มตั้งแต่การเดินลมยาว ทีคังวาอัสสสันโตทีคังอัสสปัสสสามีติปชานติ ให้เรามีสติรู้ในลมหายใจเข้ายาวออกยาว ให้เรามีสติ รู้ตัวทั่วพร้อมว่าเราหายใจเข้ายาวออกยาว เราหายใจเข้ายาวออกยาวก่อนส่วนมากแล้วเวลาเรามานั่งสมาธิเนี่ย เราจะไม่ค่อยกำหนดลมหายใจ เราจะดูไปเรื่อยๆพอสติเราขาด เราก็หลับไปเลย แต่ถ้าเรากำหนดลมหายใจเข้ายาวมันจะคิดอะไรก็แล้วแต่ เราหายใจยาวๆไว้ก่อนหายใจเข้ายาวออกยาวเข้ายาวออกยาว ด้วยการที่เราจับจิตอยู่อย่างนี้เนี่ยจับเอาสติไปจับลมหายใจเข้ายาวออกยาวอยู่อย่างนี้ ทีนี้พอหายใจยาวเสร็จ เราก็มาเอาหายใจสั้นทีนี้ มาหายใจสั้น เข้าสั้นออกสั้นเข้าสั้นออกสั้น ให้เรามีสติรู้ ในลมหายใจเข้าสั้นออกสั้น นี่เป็นพื้นฐาน ถ้าเวลาเรามานั่งสมาธิมันก็คอยแต่จะหลับมันก็บางครั้งบางคนก็คิดไป เรื่องต่างๆนานาคิดไปเรื่อยเปื่อย แต่ถ้าเรารู้จัก จับลมหายใจ ตั้งแต่หายใจยาวก่อน แล้วก็มาหายใจสั้น พอหายใจสั้นเสร็จทีนี้เราก็มาปล่อยลม มาปล่อยลม สัพพกายปฏิสังเวทีอัสสปัสสสามิติ ให้ลมเนี่ยปรับเอง ปรับเองจะยาว ก็ไม่ยาวจะสั้นก็ไม่สั้น เมื่อเราปล่อยลมไปเรื่อยๆทีนี้ กายสังขารเราจะระงับลง ความเบาความสบายจากการทำสมาธิจะเกิดขึ้น ทีนี้บางคนอาจจะเกิดปิติ เกิดความสุข ในจิตในใจ บางท่านบางคนนั่งสมาธิไปบางคนจะ ได้พบได้เจอบางคนจะตัวใหญ่ บางคนจะตัวรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ขึ้น บางคนก็ขนลุกขนพอง บางคนจะเห็นแสงเห็นสีต่างๆบางคนจะได้พบได้เจอสิ่งเหล่านี้ ถ้าสมมติว่าเราได้พบได้เจอสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องมาหล่อเลี้ยงจิตใจ ในการทำสมาธิ แต่ทีนี้เราจะทำอย่างไร ให้กายเราสงบให้กายเราระงับเพื่อที่จะเข้าไปพบกับสิ่งเหล่านั้น เราก็ต้องมาเริ่มต้นที่ลมหายใจก่อน เพื่อที่จะให้กายเราเนี่ย สงบระงับลม บางคนพอนั่งสมาธิไปหน่อยบางคนก็เห็นแสง แม้แต่งานวันนัดพบผู้ใฝ่ธรรมที่นิเพธพรารามที่ผ่านมา มีญาติโยมบางคนมาเล่าให้ฟัง พอผมนั่งสมาธิไป พอกำหนดลมหายใจไปได้สักระยะหนึ่ง เขาบอกว่าเกิดแสงเกิดสีสว่างไสวรอบตัว สว่างไสวจนไม่รู้จะพูดอย่างไรแกบอก เขาก็มาเล่าให้ฟัง บางคนพอนั่งสมาธิไปเกิดแสงสว่าง เกิดแสงสว่างที่หน้าผาก ส่องสว่างไปถึงพุทธรูปก็มีบางคน มาเล่าให้ฟัง สิ่งเหล่านี้เราสามารถจะพบจะเจอได้ แต่ว่าเราต้องอาศัยความเพียรในการประพฤติในการปฏิบัติ เริ่มตั้งแต่พื้นฐาน ให้เราเข้าใจในการดำเนินจิตในการปรับลมหายใจ เพราะสิ่งเหล่านี้จะสามารถเป็นเครื่องนำพา ถ้าเราสามารถเข้าไปสู่จุดนั้นเข้าไปสู่ภาวะนั้นได้ จะทำให้เรามีกำลังใจ ในการประพฤติในการปฏิบัติ ทีนี้เราก็เริ่มเลยก็ได้ ครูบาอาจารย์ญาติโยมบางคน การทำสมาธิเนี่ย ต้องเอาใจใส่พอสมควร พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า คนเลวๆเนี่ย ไม่สามารถที่จะเสพสมาธิได้ คนเลวๆในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าคนที่ไปทำชั่วทำอะไร แต่หมายถึงว่าคนที่ทำแบบผ่านๆไปไม่ได้เอาใจใส่อย่างแท้จริง ไม่ได้เอาจิตเอาใจใส่ในการทำสมาธิ พระพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่า สาธุกัง มนสิกาตโพ ใคร่ควรทำในใจ อย่างแยบคาย ทำไว้ในใจให้ดีๆจึงจะสามารถมีความเจริญได้ วันพรุ่งนี้เนี่ยวันนี้เนี่ย เราเริ่มเลย ตอนเย็นตอนเช้าตอนไหนที่เรามาทำกำหนดลมหายใจเข้ายาวๆออกยาวๆพอหายใจยาวเสร็จเราก็มาหายใจสั้น เราจะเสียสละเราจะปลดภาระความคิดต่างๆที่มันเป็นเครื่องกั้นจิตใจ ในขณะที่เรามาประพฤติมาปฏิบัติธรรมเราจะตั้งใจทำจะพิสูจน์หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราก็เอาเลย หายใจยาวก่อน แล้วก็หายใจสั้น เอามาอยู่อย่างนั้น เมื่อหายใจสั้นเราก็ปล่อย แล้วก็ดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับจิตใจเรา แม้แต่การนอน แม้แต่การนอนครูบาอาจารย์ท่านก็บอกอยู่บ่อยๆให้เรามีสติ ระลึกรู้ในลมหายใจเข้าออก ในขณะที่เรานอนก็แล้วแต่ ก่อนที่เราจะหลับเนี่ย ให้เรามีสติกำหนดรู้หายใจเข้า หายใจออก ถ้าสติเราเนี่ยกล้าแข็งขึ้นมา มีสมาธิหล่อเลี้ยงหน่อย เราจะได้พบเหตุการณ์ที่อัศจรรย์ กับจิตใจดวงนี้ เราจะเห็นภาวะบางคนเนี่ย ในขณะที่กำลังจะนอนเนี่ย ในขณะที่จิตกำลังจดจ่อกับลมหายใจเข้าหายใจออก บางคนเหมือนกับตัวเองเนี่ย คล้ายๆกับโดนผีอำ บางคนร่างกายเนี่ยมันจะล็อก ทีนี้แต่จิตเราจะดิ่ง พับเข้าไปข้างใน จะรู้ได้ยินเขาพูดเขาอะไรกันแต่ว่าเราเนี่ยลุกไม่ได้ ได้ยินเสียงพูดได้ยินเสียงคุยกัน แต่ว่าจิตเราเนี่ยไม่หลับ แต่ว่ากายเราเนี่ยหลับ ไม่สามารถที่จะลุกบางคนบางท่านคิดว่าเป็นผีอำ พอคิดว่าเป็นผีอำก็ เอาเลยทีนี้สวดคาถาใหญ่พอสวดไปสวดมาจิตไปกดตัวเองเข้า ก็ตื่นขึ้นมานะบางคนจะเป็นอย่างนั้น แต่ทีนี้บางคนจะไม่เป็นอย่างนั้น ในขณะจิตในขณะที่สมาธิกับสติกำลังหล่อเลี้ยงกันเนี่ย ในขณะที่เราจะหลับเนี่ย บางคนจะเห็นตัวเองหลับ บางคนทีนี้ ในขณะที่กำลังจะหลับเนี่ย สติกับสมาธิหล่อเลี้ยงกัน กายเราจะหลับไปด้วยอำนาจของการอ่อนเพลียด้วยอำนาจของการที่ เราทำการทำงานแต่ว่าจิตเราเนี่ย สติเราในขณะ ที่กำลังประคองจิตอยู่เนี่ย เราได้รับการฝึกฝน จิตเราจะไม่หลับง่าย พอกายหลับปุ๊บ สติเราดูอยู่ที่จิต สติเรากล้าขึ้นมาหน่อย โน้มไป บางคนท่านบอกว่าหลุดออกมาเลย หลุดออกมาอีกตัวหนึ่ง อีกคนหนึ่ง แล้วก็มีโยมหลายคนเคยมาเล่าให้ฟังแล้ว บอกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอาจารย์ แต่ก่อนผมบ่เชื่อจักเถื่อ ผู้ใดอยู่ในเพศสิหูจัก พอยังนึก แต่กี้ได้ยินแต่อาจารย์เล่าบอกว่าเบิ่งดีๆเด้อตอนสินอน มันหลุดออกมาอีหลีเด้ว่าซั่น วันหนึ่งแกไปนอนอยู่ที่อำเภอนิคมคำสร้อยแกมาเล่าให้ฟัง ในขณะที่แกกำลังจะนอนกำลังจะหลับแกก็ดูลมหายใจอยู่ พอดูไปดูมาแกบอกกายมันหลับ แต่ว่าโตนึงมันหลุดออกมาบัดนี้แล้ววะ มันหลุดปุ๊ดออกมา เห็นเจ้าของนอนอยู่ แต่ว่าโตนึงก็ยืนอยู่ทางนอก โตนึงก็นอนอยู่ แล้วก็มีโยมหลายคนเคยมาเล่าให้ฟังแล้วประสบการณ์อย่างนี้ เราก็สามารถที่จะเป็นได้ ขอให้เราฝึกไปเรื่อยๆประพฤติปฏิบัติไปเรื่อยๆจนสติเราพอที่จะสามารถเข้าไปสู่ภาวะนั้นได้เข้าไปสู่จุดนั้นได้ แล้วเราจะรู้ว่าศาสนานี้ ยังมีอะไรอีกเยอะที่เรายังไม่เข้าใจ ที่เรายังไม่ได้ศึกษา